สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกั๊ก เค พี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเตรียมเอาแม็กกับยางไปส่งลูกค้ากันนะครับ เป็นแม็กมือหนึ่งเบิกใหม่แต่ว่ายางเป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนี้อ่ะอันนี้เป็นของตัวโยนะครับ เป็นมือสอง มันก็ยังเหลืออยู่ นะครับ ลูกค้าเขาใช้วิ่งมาแล้วก็ เปลี่ยนคึมโฮไป ตัวนี้เขาก็เอาไว้ ตอนนี้ก็เลยว่าจะปล่อยให้แถมกับแม็กไปเลยนะครับ อันนี้เป็น O-ring ลาย te สามเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่บ้านลูกค้าแล้วกัน ก็สี่เส้น ส่วนชุดนู้นก็จะเป็นฮีโร่ตองวันนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับผม แล้วก็ติดแม็ก Lenso แท้มาวงหนึ่ง แต่เป็นแม็กที่รถชนนะครับ เกิดอุบัติเหตุมาโดนชนด้านข้างเขาก็ถอดมาเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตยกยางขึ้นรถก่อนนะครับ แล้วก็ คงขึ้นซีวิกไป รถคันนี้ใช้คุ้มมากบอกเลย เดี๋ยวแม็กใส่ตรงนี้ไปดีกว่า ก็วันนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยกันไปนิดนึง เดี๋ยวผมถอยรถกัน หลงซอย แม่งซอยเยอะเกิน บ้านแม่งโคตรแคบเลย หลังนี้ถึงแล้ว นะครับ เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านลูกค้ากับปอน เค พี นะครับ เนี่ย วันนี้เรามาส่งแม็กกับปอนนะครับ ที่บ้านลูกค้ากัน แม็กเราเรียงไว้นะครับ เดี๋ยวเตรียมให้ลูกค้าเลย te สามเจ็ด งานเนี้ยบๆอย่างนี้ สีสวยอย่างนี้ ร่องกัดแดงนะครับ ไม่มีสติกเกอร์ ตัวหนังสือนูนชัดเจนนะครับ เนี่ยสีเนี้ยบมากเลยครับ งานจีนแบรนด์ของโอลิงนะครับ เป็นผู้นำเข้า เป็นเขาเรียกว่าจีนมียี่ห้อครับ คือตอนนี้ปัจจุบันงานจีนในตลาดมันมีหลายงาน แล้วก็เพื่อนๆสับสนกันว่า เอ้ยทำไมงานจีนร้านนี้ชุดหนึ่งหกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ร้านนี้ทำไมหมื่นกว่านะครับ เราก็ต้องเลือกดูกันก่อนว่าแหล่งผลิตของมันจริงๆแล้วอยู่ที่ไหน เราต้องศึกษากันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมารวมงานจีนนะครับ เนี่ยตัวหนังสือเขาคมชัดมาก เนี่ยครับ อันนี้งานจีนเอาดูง่ายๆเลยผมบอกตรงเลยเนี่ย แบรนด์ยี่ห้อเนี่ยยังไงเขาก็ต้องทำให้ไม่เหมือน ปกติก็คือรู้อยู่เนาะ ว่าเป็นแบรนด์ของอะไรเนี่ย ตัวนี้มันต้องเป็นตัว Y ถูกปะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัว V เป็นเลฟนะครับ อันเนี้ยสังเกตง่ายๆเลยเป็นงานก๊อปปี้แน่นอน ก็คือตอนนี้ทุกคนอ่ะใส่อย่างนี้อยู่เลย เชื่อผมดิ แล้วก็ตัวเนี้ย ปัจจุบันมันต้องเป็น Volk Racing ใช่ไหม ถ้างานที่เอาแบบก๊อปเหมือนหน่อยก็จะเป็น V เป็น V O L H ตัวนี้ก็เป็น V I นะครับ ก็คือเป็นงานก๊อปปี้นั่นแหละ แต่ทีนี้อยู่ที่คุณภาพว่าเขา test ล้อมาหรือเปล่า เนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆศึกษากันนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งเหมารวมงานจีน ชุดนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ล้อ สิบแปด หน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะครับ หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด พี ซี ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวชุดนี้ส่งลูกค้ายาง อันนี้เป็นมือสองโตโย่สวยๆไปเลย โอเค มีอะไรก็ทักกันมาถามในเพจนะครับ ตัวนี้จริงๆบอกตรงสีสวยมากเลย ผมโคตรชอบอะตรงนี้มันเป็นน้ำตาลไหมไง แล้วตัดด้วยสีทองตรงเนี้ย เนี่ยไม่รู้เห็นชัดกันปะ แล้วก็ก้านมันสวยอะก็ฝาก KPการยางไว้ด้วย มีอะไรก็ทักมาถามดูนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาถามแล้วก็หายไปก็ไม่ว่ากัน โอเคเนาะ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ